สวัสดีค่ะมินนะคะ วันนี้นะคะอาจจะเสียงแหบนิดนึงเนาะเพราะมินไม่ค่อยสบายนะคะ แต่สังเกตดีๆนะว่าหน้ามินน่ะแล้วก็ผิวพรรณมินก็ยังเด้งอยู่เลยใช่ไหมนี่เลยมินมีเซตผลิตภัณฑ์จะมาแนะนำกับ De Belle นะคะ มีอยู่ 2 ตัวด้วยกันนะคะ มาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้างกับตัวแรกเลยเป็น De Belle Perfect Day and Night Cream ตัวนี้นะคะจะเป็นครีมบำรุงผิวหน้านะคะที่ช่วยในเรื่องของการเพิ่มความชุ่มชื่นให้กับผิวนะคะ แล้วก็ทำให้ผิวขาวกระจ่างใสขึ้นด้วยค่ะ คือตัวนี้นะคะจะ เหมาะมากเลยสำหรับผู้ที่แบบว่าแพ้ง่าย คือมินก็เป็นคนที่แพ้ง่ายเหมือนกัน มินใช้มินก็ไม่แพ้นะคะ แล้วก็ยังมีส่วนประกอบของน้ำมันนะคะ ที่เป็นกลุ่มโอเมก้า 3 ด้วยที่จะช่วยในเรื่องของการยับยั้งเอนไซม์นะคะ ที่ทำให้ผิวของเราอักเสบค่ะ และตัวนี้นะคะเมื่อใช้ไปอย่างต่อเนื่องนะ จะทำให้ผิวของเราแข็งแรงขึ้นด้วยค่ะ แล้วก็ยังมีสารสกัดจาก sunflower seed oil นะคะ ที่ช่วยในเรื่องของการปกป้องเรื่องการสูญเสียความชุ่มชื่นค่ะ แล้วก็ยังมีสารสกัดจากข้าวบาเล่แล้วก็ shea butter นะคะ ที่ทำให้ผิวของเรา มีความชุ่มชื่นค่ะ แล้วก็ต้านอนุมูลอิสระด้วยค่ะตัวนี้เลยนะคะ ก็เนื้อครีมเขานะ เดี๋ยวมันจะเอาให้ดูกดอย่างนี้นะ คืออันเนี้ยก็คือสังเกตได้เลยว่าแบบมันจะซึมเร็วมากเลย แล้วก็กลิ่นก็จะหอมด้วย พอเราทาจะรู้สึกเลยว่าแบบว่ามันซึมไปในชั้นผิวจริง ๆนะคะ ก็ตัวนี้พอลองได้ใช้แล้วก็รู้สึกว่าผิวแข็งแรงขึ้นนะคะ แล้วก็ขาวกระจ่างใสขึ้นด้วย ตัวนี้ราคาอยู่ที่690 บาทค่ะ และตัวต่อไปเลยนะคะกับนี่เลย De Belle Perfect Bright Face and Body นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นครีมบำรุงผิวนะคะ พร้อมสารปกป้องกันแดดนะคะ UVA UVB เลย มี SPF 50 นะคะ ตัวนี้จะปกป้องทันทีที่ทาเลยค่ะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของการลดริ้วรอย ฝ้ากระจุดด่างดำต่างๆนะคะ แล้วก็มีส่วนผสมของรองพื้น แล้วก็ประกายของอัญมณีค่ะ ที่ช่วยให้ผิวหน้าของคุณนะคะขาวกระจ่างใสแล้วก็แบบว่าแบบมันมีออร่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าตัวนี้จะช่วยกระจายแสงนะคะทำให้ หน้าของคุณแล้วก็ผิวพรรณของคุณนะคะ ดูโดดเด่นกว่าใครเลยค่ะ แล้วก็มีสารสกัดจากดอกเดซี่ป่านะคะ ที่ช่วยในการยับยั้งการสร้างเม็ดสีเมลานินด้วยค่ะ ตัวนี้ถ้าเกิดใช้ไปคู่คู่กันนะ รับรองเลยว่าผิวของคุณจะขาวกระจ่างใส ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 590 บาทค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะ กับเซตผลิตภัณฑ์ De Belle นะ ก็เดี๋ยวเบลจะให้contact ติดต่อไว้นะคะ